Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> จะยากเสียงยาวไปไหนเนี่ย <laughs> ก็โอ้โหตื่นเต้นและดีใจอ่ะเมื่อวานลีกผมได้แล้วนะครับบานแฉ่งนะครับบานแฉ่งที่วิวัฒนาการแล้ว <laughs> ในที่สุดฉันก็หาเพื่อนได้นายได้แล้วอีลิโพซอรัสเกมมันอัปเดตใหม่นะรู้สึกว่าอัปเกรดใหม่นะรู้สึกว่ามันจะ ยังไงอ่ะโหลดช้านิดนึงอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมมันโหลดช้ามากมายนะครับผมก็ได้แล้วนะครับ ก็เป็นบานแฉ่งที่วิวัฒนาการไปอีกขั้นนะ <laughs> ม่วงวิบวับนะก็ทำการฟักเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับโอเค ตรงนี้ก็ยังบั๊กอยู่เช่นเคยนะครับก็ใช้เวลาดูวิดีโอก็ได้แค่10นาทีนะครับก็ยังไม่แก้ไขตรงนี้สักทีนะแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วอะก็ข้อมูลลีกก็ยังไม่รู้อะไรนะ <laughs> รู้แต่ว่าผมเห็นภาพนะครับจากที่ผมเห็นภาพนะผมก็เห็นภาพทีมภาพหลังนะของไดโนเสาร์นะก็ยังไม่เห็นตัวนะครับแต่ว่าเป็น ต้องเรียกว่าตีนเขา สีแดงๆนะครับก็เป็นภูเขาตั้งชันเลยอะแต่ว่าเราเห็นแค่ตีนเขาอย่างเดียวนะครับแล้วพื้นก็เป็นสีแดงมีต้นไม้อยู่หน่อยหนึ่งนะอาจจะตีแย่งสัตว์โลกล้านปีกันหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับตรงนี้แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเลยนะครับมันก็มีสัญลักษณ์ก็คือสัญลักษณ์ VIP นะครับซึ่งอาจจะแบบว่าเปิดให้ VIP ตีเท่านั้นนะเปิดวันอังคารนี้นะครับก็เวลา 2 ทุ่มนะ <laughs> ซึ่งพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ตีกันนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าสัปดาห์นี้จะมีลีกของสายฟรีอย่างเราหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะสำหรับผมคิดว่าได้พักบ้างก็ดีอะโอ้โหเดือดจะจัดมาหลายลีกแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสไปถึงวันจันทร์โอ้โห เรียกแล้วไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวอ่ะวันนี้ก็เข้ามาแล้วนะดูแพ็คกันหน่อยนะครับว่ามีแพ็คอะไรบ้างนะครับเฮ้ยไม่ได้เลยต้องปลดล็อกแล้วมั้งวิเพโลซอร์3ตัว โอ้โห ดูฝั่งนู้นดิใช้พืชหมดเลยอะ ชิบหายจะจัดเลยนะ4ยกนะครับ มาปะทะเดือดกันซะหน่อยนะเอาเล่นน้ำก่อน <laughs> เล่นน้ำก่อนละกันมันยากไปอ่ะอันนั้นน่ะโถ่เอ้ย เดี๋ยวให้ผมทำใจได้ก่อนแล้วผมค่อยไปเล่นนะครับอันนั้น เล่นอันนี้ก่อน <laughs> อันนี้ทำใจได้แน่ยังไงฉัน ไม่ผิดพลาดง่ายๆแน่ตรงนี้ <laughs> โอ้ยมี 2,000 เลยเหรอ บ้าบอจะจัดเลยอ่ะมี 2,000 ไม่กลัวอยู่แล้ว เรามันโอ้โหอาเจนไต เรียกว่าอึดแข็งดี <laughs> อึดแข็งดีใช่ไหมผมต้องเอาจริงนะถ้าไม่เอาจริงนี่สงสัยจะล้มยากนะครับอุ้ยไดโนเสาร์เราเยอะแยะไปหมดอ่ะไม่ต้องไปกลัวมันเลยโถ่เอ้ย แค่นี้เองก็จะเอาตัวนั้นไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอาตัวนี้นะครับต้องกลุ่มพลัง damage ซะหน่อย <laughs> ไปพร้อมกันหรือยังทุกคน ผมว่าตัวนี้สงสัยจะไม่เข้าท่าเท่าไหร่นะผมก็จะเปลี่ยนตัวนะเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน น่าจะไหวอยู่ <laughs> เลย โหลดอย่างนานคิดว่าจะไม่ได้เล่นซะแล้ว <laughs> ทำไมมันโหลดนานอย่างเงี้ยโอเค ถ้าจะเล่นกันอย่างนี้ก็ได้นะผมก็จะไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นนะแข็งแกร่ง <laughs> พวกนายก็มีแค่เลือดที่เยอะกว่าฉันเท่านั้นแหละไม่กลัวเลย โจมตี2เกือบตายนะ แต่ยังรับ damage ได้ทีหนึ่งว่ะ <laughs> สบายบือเนี่ยฉันแหม ฉันจะใช้ฉลามข้างนี่แหละจัดการพวกแกให้หมดเฮ้ยเราปะการังมาตัวนึงว่ะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร เผ่าพันธุ์บรรพบุรุษเดียวกันโอเค พี่น้องตามคานตามกันมา <laughs> เป็นธาตุต้องเรียกธาตุอะไรอะธาตุน้ำตื้นน้ำตื้นนะธาตุนี้ เฮ้ยโจมตี3เลยอะโอ้โหกัดเก็บเราให้ได้ ตายไปแล้วนะครับทำได้ดีแล้ว ขอบอกเลยเพื่อเพื่อน เพื่อศักดิ์ศรีของวงตระกูล <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3อุ้ยไม่พออีกอะต้องโจมตียัน4เลยนะครับแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> ตายซะจัดการมันปะการังนี่นะกัดก็ให้เรียบร้อยไอ้ลากไม้ไปแล้ว <laughs> นั่น เล่นสับปะรดเลยอะไม่ธรรมดาอุ้ยเลเวล54เลยเหรอขี้โกงอะไรให้มันน้อยๆเลยดิโจมตี4ไปเหมือนกันนะครับ ออกมาฉลามข้างเฮอร์คิส <laughs> มันไม่ได้ชื่อเฮอร์คิสมั่วไปหมดเลย เฮอริอะไรอะเฮอริคอปลินอะไรสัก <laughs> ช่างแม่มัน <laughs> โจมตี1โจมตี2โจมตี3นะแล้วก็ป้องกัน1นะครับ แล้วก็อุ้ยป้องกัน1ไม่อยู่เนี่ยอันตรายมากเลยนะ สองอุ้ย ไม่อยู่เนี่ยผมต้องป้องกันชั้น3เลยนะ1 2 3นะแล้วก็เหลือไป2โอเคก็คงจะพอปราบได้อยู่ไอ้กันมันนี่นะ ฉลามพินอคคิโอ เฮ้ยมี 2,700 เลยอะ บ้าบอจะจัดเลยเนี่ยมันจะโจมตีผม4ป่ะ โจมตี4เจ้าจำสุดๆโคนได้แล้วเฮ้ยไอ้ปลาตาทะลน แกมันน่าเกลียดที่สุดในทะเลนี่ฉันจะไล่แกออกไปไปซะ งับนี่นะโอ้โห เรียบร้อยใช้จมูกเคลียร์2ทีตายเลยทีเดียว แกร่งจัด งาบ ฉลามนี่มันต้องงับกล้องทุกตัวเลยหรือเปล่า <laughs> เรียกว่าเสียกล้องเป็นว่าเล่นนะอุ้ย เมกาชิลอน แต่ตัวน่ากลัวเลยคือตัวแรกเลยนะ <laughs> ดูเลือด3,300เนี่ยพลังโจมตีไม่น่ากลัวหรอกเลือดโคตรน่ากลัวเลย ผมก็จะเอา เฮ้ยไม่ได้แล้ว เราต้องเอาจริงมั้งนะถ้าเราไม่เอาจริงนี่เล่นยากนะครับเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็อุ้ยเยอะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธาตุกระดอง ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าแกร่งจริงๆฝั่งเรา เราคงเก็บ stack ได้อยู่แล้วล่ะ เมื่อเราเก็บ stack ได้อันนี้มี287นะ อัน287เจ๋งเจ๋งฝ่าว่ะเจ๋งว่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ผมดูดีๆก่อนนะเอา400ไปขยี้มันเลยไหมดีไหม เอา287นี่แหละกำลังสวยกำลังสวยแล้วก็เอา ต้องเอาธาตุมีตัวไหน damage แรงๆเลยวะตัวนี้ damage แรงกับเพื่อนแต่ว่าจะรับ damage ไว <laughs> ได้นะได้ทีนึงนะโอเครับได้ทีนึงก็ยัง น่าภาคภูมิใจแล้ว น่าจะไหวอยู่นะน่าจะโอเคนะ ไม่มั่นใจเลยว่ะ อ่ะเอานี่แหละลุย มันต้องได้มึงแหละแหม แค่นี้เอง <laughs> ป้องกันไหม โอ้โหถ้าเปลี่ยนมานี่เราเจ็บเราแย่เลยนะเรานี่เรียกว่าเหนื่อยเลยนะแต่ไม่ป้องกันนะ <laughs> เรียกว่าไม่ป้องกันเสี่ยงสุดๆมาเลยไม่กลัวหรอกมีแค่709เองหมอ <laughs> โอ้ยเพิ่มเป็นพันตาโอ้เกือบตายอ่ะ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนิดเดียวป้องกัน3ไปก่อนป้องกัน3ลืมไปเลยว่าโอ้โหว่าพลังโจมตีมันต้องเพิ่มนะครับเกือบไปแล้ว นั่นไงโจมตี3เกือบไปแล้วอีกแล้ว <laughs> โอเค ทีนี้เก็บ stack ได้แล้วนะครับซัม <laughs> เอาแค่นี้พอไม่ต้องเอาเยอะเพราะว่าหลอกล่อมันโจมตี3นะครับจะโจมตี3โจมตี3ซ้ำอ่ะ ตายสิครับจะอยู่ได้ไง เรียบร้อยไปแล้ว ต้องเลือกเจ้าสมุทรออกมาแล้ว <laughs> อิลาสโมซอรัสนะครับโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4มันต้องโจมตี4อยู่แล้วเพราะว่าแข็งแกร่งขนาดนั้นเฮ้ยเรามี7จะพอหรือวะเมกาชีรอนไม่ธรรมดานะซึม <laughs> ต้องหวังให้มันโจมตีให้หมด max นะครับถ้ามันไม่โจมตีหมด max นี่ผมก็แบบว่าละทวยเหมือนกันเนี่ยจากสภาพนี้โจมตี4เจ้าแจม โดนกระแทกเข้าไป จุกจัดๆลงไปนอนก้นสมุทรเลยนะครับ <laughs> นี่แหละคือตัว season pass แกจะต้องได้รับความเจ็บปวด อุ้ยมี300เอง300ก็ต้องป้องกัน3อยู่ดิ <laughs> อ่ะเหลือ1นะครับ เสี่ยงจัดๆอ่ะดูดิ งาบตัวมีเลือดเยอะเสือกก็ไม่เอามา <laughs> ให้มันได้ยังไงไม่ได้เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเฮ้ยมันต้องลดลงว่ะปะโถเอ้ยลุงงี้ป้องกัน2ก็พอ นั่นไงชิบหายแล้วความชิบหายเริ่มมาเยือนแล้วนะครับ ป้องกัน5เพราะว่าถ้าใส่หมดแม็กเฮ้ย ดูดิมันเก็บไว้หมดเลยโอ้ลูกที่โจมตีก็ดีอ่ะโอ้โหผมบ้าแล้วตายเลยอย่างเงี้ยจะรอดอ่ะโอ้โหถ้าโดน2ยังพอไหวนี่โดน3ไม่ไหวแล้วนะ ตายแล้วมันหมุนมาแล้ว งาบ724แพ้ <laughs> ห้อยหัวเป็นปลาเค็มเลยทีเดียว <laughs> แพ้แบบโอ้โหหมดสภาพเลยอะหมดรูปเลยนะผมใส่ต้องเปลี่ยนตัวแล้วไม่เอาละ <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็ ต้องเอาจริงแล้วนะถ้าไม่เอาจริงนี่สงสัยจะ ชีวิตจะม้วย <laughs> แล้วก็เอาตัวนี้ แล้วก็เอาตัวเฮ้ยต้องมี damage นะนาทีนี้แล้วต้องมีเลือดด้วยต้องเอาข่มแล้วไม่ได้แล้วใจมันไม่ได้แล้วมันไม่สงบแล้วนะอ่ะลุย เสียไป500,000ฟรีๆมันไม่ไหวแล้ว <laughs> มันจะต้องเอาจริงกันซะหน่อย เปลี่ยนมามีเป็นพันช่างมันป้องกันไว้ก่อนนะครับโอเค <laughs> พันเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้นะผมก็เลยไม่มั่นใจนะเผื่อเสือกมันโจมตีขึ้นมานะครับอุ้ยไหวเลยอะรับได้ทีนึงด้วยอะ เจ๋วจำสุดๆอะ มันก็มีแค่3โอเค อันแน่ <laughs> ทีนี้มันโจมตีแน่แต่เรารับได้นะเพราะเราเก่งไงแข็งแกร่งอะ ชิบหายแล้ว หนักเข้าไปอีก <laughs> อ่ะเก็บไว้เหมือนเดิมนะเฮ้ยมันป้องกัน3เลยอะโถแล้วก็ไม่บอกโนบิตะ อย่างนี้โดเรมอนป้องกันได้เลยเนี่ย <laughs> อ้าวอย่างนี้ก็ได้ตัวดิ ป้องกันไหม เฮ้ยไม่ เรามีแค่78นะครับการที่จะล้ม 2,200 มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ <laughs> โอ้ยมันมี7แล้วว่ะผมว่ามันโจมตี6เหลือ1โจมตี6จริงด้วยตายแล้วผม เรื่องนี้ป้องกัน5ก็ดีอ่ะให้มันง่ายเงิบไปเลย <laughs> มาเหลือ1ใช่ไหมทีนี้เราต้องโจมตีเปลืองเลยดิโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4แล้วก็เหลือไว้เพื่อน4นะเพราะว่าเพื่อนล้มได้แน่ๆแข็งแกร่ง <laughs> ไม่เหมือนตะกี้หรอกนี่นะ ผมว่ามี100ฝ่าเองตัวสุดท้ายนะเวลาที่มันเจอเรา <laughs> ต่อให้แกเก็บไว้หมดแกก็เอาชนะฉันไม่ได้อุ้ยโอ้ย มันกัดแค่3นี่ว่ะ มาเทคนิคอีกแล้วไง <laughs> มันเล่นเทคนิคแพรวๆอีกแล้วไง โจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4นะครับแล้วก็เหลือไว้1มันเหลือ100ฝ่าเหลือ100ฝ่าผมจะป้องกัน1 2ก็พอนะครับแล้วก็ <laughs> มาเลยเอาเหลือตัวหน้ามาโถเอ้ยงับเรียบร้อย มาดูดิว่าทีนี้มันจะทำยังไงนะครับ <laughs> มาเลย จะเก็บไว้หมดก็ได้นะทีนี้เอาซิ <laughs> ฉันพร้อมปะทะแกทุกเมื่อ ป้องกัน5นะครับเหมือนเดิมดูสิอันแน่ทำเหมือนเดิม <laughs> แต่ฉันไม่ตายแล้วจะบอกให้เลือดเยอะจัดๆเอาซิ มาเลยพร้อมรับอยู่แล้ว ให้มันโชว์ลีลาเข้าไปลุงนี้ป้องกันเราไม่ป้องกัน5ก็ดีอะเก็บใช้ไม่ตายดีกว่านะครับ742 24หรือ42จัดการมัน ยาวมันไว้ไอ้ตัวนี้มันทำฉันดูแย่นี่นะเรียบร้อย 5,800 นะครับลงไปนอนก็สนุก <laughs> สั่งได้อย่างใจนึกโอเค หมุนซะหน่อยนานๆออกมาทีนะครับ แทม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 โอเคโอ้โหได้50เลยอ่ะได้แบบจัดๆเลยนะ ยกต่อไปนะครับจริงๆอะผมแกล้งแพ้ไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันสั้นไง <laughs> ไม่ได้ นะไม่ได้แพ้จริงจังอะไร <laughs> เอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับแล้วก็ เฮ้ยผมเอาไปผิดว่ะเมกาชิรอนสู้ไม่ได้นะครับลืมเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งแล้วก็พี่เม็ก อย่างนี้ถึงจะถูกสิเลยมาซัดกันให้แหลกนะครับ <laughs> แอมโมไนท์ทำอะไรฉันได้ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โดยเฉพาะแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้โจมตี โจมอย่างเดียวไม่สนอะไรทั้งนั้นนี่นะ ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของเรา <laughs> เดี๋ยวก็เปลี่ยนตัวมานะครับเปลี่ยนมา เปลี่ยนไหมเปลี่ยนจริงๆด้วย1,300เลยเหรอพี่แม็ก ชิบหายแล้วไม่โดนกัดนะครับป้องกัน2ไว้ก่อนโอเคเพื่อ stack ที่สมบูรณ์นะครับ <laughs> มันมี3แล้วว่ะ ชิบหายแล้วใบห่างใหญ่ชิบหาย <laughs> โจมตี3เสร็จโกโหลหลาดิโหมันมีเลือด1,500เอง อย่างนี้ก็เข้าฟอร์มเลยอะเข้าฟอร์มสวย โจมตี1โจมตี2เสร็จโกตายซะ โอ้โหเล็กจิ๋ว พิชิตดวงดาวเฮ้ยตายเลยพี่เม็ก คิดดูอะกัดเบาๆพี่เม็กก็ยังไปนะครับ เรื่องความแข็งแกร่งไม่ต้องพูดถึงไม่กล้าโจมอะต้องเปลี่ยนตัวทันใดอะ คิดดูเหลือ2เอ้าโจมตี1นะครับ ล้มเราไม่ได้อะคิดดู ให้มันรู้ถึงความแข็งแกร่งมันเหลือ1นะครับ เมื่อมันเหลือ1ผมก็จะ ธาตุนี้พิชิตได้แน่นอนนะครับผมเก็บไว้เพื่อน4นะครับให้เพื่อนได้โชว์เท่ <laughs> อยากให้เพื่อนได้โชว์เทพกับเขามั่งมาเลย มี5ยังล้มผมไม่ได้นะถ้าเกิดผมป้องกัน4ตะกี้นะครับ ตาย <laughs> เรียบร้อยไปแล้วโถ่ เปลี่ยนตัวดิเดี๋ยวไม่เท่เดี๋ยวไม่เท่ เฮ้ยไม่เปลี่ยนดีกว่าไม่เปลี่ยนผมอยากโชว์ความเท่อะโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4ไปเลยแล้วก็เก็บไว้เพื่อนเท่ <laughs> ผมไม่ได้ใช้เมกาชิรอนมาเท่บ้างเลย เพราะว่าส่วนมากเอาไปแกงหมดเลยนะครับแล้วก็ไอ้นี่ด้วยบางทีก็เอาไปเป็นแท้ง <laughs> วันนี้แหละนายจะได้เป็นพระเอกสมใจม่วงวิบวับ เมกาชิรอน มาเฮ้ยไม่กล้า ใจมันไม่ได้ดิเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนะครับ เอาสิโจมไม่หมดแม็กมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดอ้าวตายสิอย่างเงี้ย ได้เท่แล้ว <laughs> บินขึ้นไปนะครับด้วยขนาดที่ใหญ่โตแล้วก็พุ่งลงมาเหมือนตอร์ปิโดบก ตายซะงับ ตอร์ปิโดน้ำนี่ตอร์ปิโดบกนี่ไหนมันอยู่ในน้ำเฮ้ยเรียบร้อยวู้ฮู้ โคตรเท่ เงียบฉลามก็ได้กัดกล้องไปอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> มายกสุดท้ายแล้วโอ้ย นี่มันปลาโลมาพิฆาต <laughs> เทมโนดอนโตซอรัสนะครับก็เป็นลีกที่แล้วนะที่เราตีแย่งชิงกันนะครับผมก็ได้มา1ตัวนะแต่ว่ายังไม่มีเลเวล20เลยอยู่ตรงไหนวะ ต้องอยู่แถวๆนี้แหละที่โชว์ความเก่งอยู่แถวนี้ <laughs> เป็น ไม่เห็นว่าอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> โอ้โหยังอ่อนด้อยกว่าเขาเยอะเลยนะครับผมก็จะเอาเป็นตัว ต้องเอาถ้ำใช่ไหมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะ แล้วก็เอาธาตุ เดี๋ยวมันเปลี่ยนมาใช่ไหมเมื่อมันเปลี่ยนมาเราก็จะใช้ธาตุกระดองเอาพี่เต่าไป แล้วก็เอาพี่เต่าไปแล้วก็เอาหมึกไป เรียบร้อยแล้วอยู่ไหว โอ้จริงๆไม่อยากเอาตัวนี้มาแกงเลยนะครับดังเคิลออฟเทียนนะครับเพราะว่าแข็งแกร่งจัดๆดูหน้าซะก่อนดูเกาะเหล็กซะก่อน <laughs> ให้มันรู้ซะบ้างนะมี600โอ้ยมี900เองเก็บ stack ไว้ <laughs> เก็บไว้ให้มันกลัวเล่น ให้มันทำพลิกผิว ทำเหมือนจะหลบแหล่ไม่หลบแหล่เฮ้ยมันโจมตีเลยว่ะใจมันได้ <laughs> สบายมาก ป้องกัน1แล้วก็เหลือไว้2นะครับ อ้าวอย่างนี้ความได้เปรียบแทบไม่เหลือแล้วอะเฮ้ยถ้าเปลี่ยนมาก็เท่านั้นน่ะไม่เปลี่ยนด้วยอะ ใจมันนิ่งมาก เมื่อไม่เปลี่ยนผมจะป้องกัน1 2นะครับแล้วก็ เหลือไว้3ดูดิมันจะโอ๊ยป้องกัน2ผมนึกแล้วว่ามันต้องป้องกัน2นะครับมา <laughs> จะล้มแกอยู่นี่แหละโจมตี2เหลือ1ก็ได้ถ้าจะไม่เปลี่ยนตัวก็ได้ <laughs> ล้มแกอยู่นี่แหละโจมตี1โจมตี2โจมตี3โจมตี4แล้วก็เหลือไว้เพื่อน3นะครับดูซิมันจะเปลี่ยนมาไหม <laughs> ไม่เปลี่ยนใช่ไหมงับเรียบร้อย โอ้โหลอยคอลอยคอไปเลยอะที่ดูอะ ลอยนานด้วยอะเกมช้าเหลือเกิน <laughs> โจมตีโอ้โจมตี2ว่ะผมยังอยู่นะครับ โอ้โหประกาศศักดาเต็มที่ตัวนี้ตอนแรกคิดว่าจะเอามาแกงไม่ได้แกงนะครับ เรียกว่าต้มยำเลยทีเดียว <laughs> โอ้โหเก่งจัดๆอะดูดิปราบหมดอะปราบหมดดูดิงับตายไปอีกตัว เรื่องความแข็งแกร่งไม่ต้องพูดถึง <laughs> ป้องกันก็ไม่อยู่แล้วอ่ะเพราะถ้าเอากันจริงๆนะเพราะว่าต้องป้องกันยัน4เลยนะโดนมันกัดอย่างแน่นอนกัด3ว่าเหลือ1แต่ก็ไร้ประโยชน์แล้วนะเพราะผมชนะแล้ว <laughs> จัดการมันเลยพอเต่าพีนิดัส ตานายเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งแล้ว ภาพ โอ้โหไม่ได้ท่าหมุนๆว่าลืมไปไม่ได้ไม่ตาย <laughs> ใช้ห่างฟาดแล้วกันโอเคเรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วเต่าปากหนานะครับโอ้ยเป็นติ๊กติ๊กหรอกละโอ้ยก็นึกว่าจะได้การ์ดทองเลยนะครับแต่ว่าผมเปิดได้อยู่แล้วล่ะเช้าๆผมดวงดีนะปัดดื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 ดโอ้ยเลยการ์ดทองไปหมดเลย <laughs> ได้ดาโก้มานะครับอุ้ยวันนี้เรายังไม่ได้ใช้ดาโก้ไงเขาก็เลยออกมาโชว์ตัวนะครับ <laughs> อ่ะเช้านี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันตรงนี้ก็ไม่ผ่านภารกิจนะครับแต่ว่าเราก็ได้ข้างล่างนะ75กับ60นะก็ยังดีใจอยู่นะครับอะซัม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  โอเค fail ไปนะครับ <laughs> แต่มันอาจจะให้เราเล่น challenge อีกก็ได้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ อุ้ยได้50อ่ะโอ้โห แจ๋วเลยอ่ะการฟาร์มที่สมบูรณ์แบบ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย